งานรักน้องมหิดลวันแรกเป็นยังไงไปดูกัน ช่วงเช้าพี่ๆก็จะพาน้องๆ ไปทำกิจกรรมภายในอาคารอเนกประสงค์ การแสดงแรกเปิดด้วยชมรมดนตรีไทยและนาฏศิลป์ ต่อด้วยคำต้อนรับจากอาจารย์เป็นยังไงไปฟังกัน
ชีวิตเฟรชชี่มันมีได้หนเดียว
หลังจากนั้นเป็นการแสดงภาษามือจากสถาบันราชสุดา ตามด้วย cover dance มันๆ ที่ทำเอาพี่กลุ่มและเฟรชชี่นั่งกันไม่อยู่เลยทีเดียว ตามมาติดๆกับการแสดงของพี่กลุ่ม และกิจกรรมของสันทนาการกลาง ที่เรียกได้ว่าจัดเต็มกันแบบสนุกสุดๆไปเลยจะสนุกแค่ไหนลองไปดูกัน ต่อกันด้วยสาระดีๆ จากกิจกรรม วี อาร์ มหิดลทาง เอ็ม ยู Guide พูดคุยกับรุ่นพี่มหิดล เอ็ม ยู Choir และฟังเพลงเพราะๆจากวง Speed Teacher หลังจากทานข้าวกลางวันน้องๆ ก็จะได้ทำกิจกรรมภายในกลุ่มสัมพันธ์ และปิดท้ายกิจกรรมวันแรกด้วยสันทนาการกลาง พรุ่งนี้จะมีกิจกรรมอะไรน่าสนใจบ้าง อย่าลืมกดติดตามไว้นะ